สวัสดีครับ โอเค วันนี้ทำอะไรกันดี วันนี้เราจะมาสร้างบ้าน หรือว่า เราสร้างบ้านหรือจะสร้างที่เก็บของก่อนนะ เพราะบ้านก็มีแล้วหนึ่งหลังแต่เป็นเฟสไง แต่ อะไรที่สำคัญกว่าก็ นะ สร้างที่เก็บของก่อนแล้วกัน ที่เก็บอาหารก่อน งั้น ตัดไม้ก็รัวอีกแล้ว โอ้โห game นี้นะ <laughs> game นี้ตัดไม้กันอย่างเดียวเลย ตัดไม้กันอย่างเดียวเลย โอ้โห ต้องทำบ้านหลายหลังเลยเนี่ย เออ เราว่าต้นไม้มัน ถ้ามันจะหมดมันหมดเลยเปล่า หรือเราปลูกต้นไม้ได้ไหม น่าจะปลูกได้ละมั้ง เผื่อใครไม่รู้ game นี้เล่น first person ได้ด้วยนะ หญ้าหญ้าเก็บหญ้าเก็บ stick เก็บให้หมดเลย ทางออกให้หมด แล้วเจ๊จะมาขัดอะไรผมนะผมกำลังสร้างบ้านเนี่ย เอ้ยสร้างโรงอาหารพูดผิด ไม่ใช่โรงอาหารที่เก็บอาหาร เนี่ยอันนี้ก็ตัดทิ้งออกไปเลยก็ได้นะบ้านพวกนี้ได้ stick ด้วย ได้ charcoal ด้วย มาสร้างกันต่อ กดหลังไหมพี่ นี่ สามารถให้คนเอาของเอาอะไรมาไว้ได้แล้ว ตอนนี้ได้ไหมแปลว่าเราต้องหาบ้านให้ก่อนเหรอถึงจะให้คนมาทำงานเราได้ น่าจะน่าจะต้องทำบ้านก่อนนะน่าจะน่าจะต้องทำบ้านก่อนแล้วก็ให้คนมาทำงาน ไม่งั้นมันไม่ยอมทำงานให้พวกเราอ่ะ ผมจะนอนอ่ะ โอ้โหนอนอย่างนี้ ไปไม่ไหม้ผมหรอครับ เราบ้านให้ใครนะซายุริ นี่ซายุรินี่นี่เตียงของเธอ ย้ายไปอยู่ซะ ถ้ามันบอกให้เราเดี๋ยวนะมันบอกให้เราสร้างสะพานใช่ไหม น่าจะเป็นไอ้สะพานตรงนั้นแหละแต่ ไว้ก่อนนะตอนนี้ผม อยากได้ธาตุน่ะ ผมอยากได้ธาตุน่ะเอาไว้ตรงไหนดีอะ ไว้หลังบ้านได้ไหม ผมวางตรงไหนบ้างเนี่ย วางตรงนี้เลยแล้วกัน โอ้โหต้องการไม้แปดอันไม้สดๆแปดอัน หรือว่าเราจะมา ไปไว้ที่อื่นดีไหม ไปไปไว้ในป่าได้ได้ไหม ไว้ตรงนี้เลยดีกว่า มันจะได้ใกล้ชิดกับป่านะ โอเคมาผมคราฟเสร็จละ คราฟเสร็จแล้ว <coughs> มันมันมันได้ของเยอะมากเลยนี่ ไม่มีไม้ <laughs> ผมทำไปแล้วนี่ผมได้มาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำ สะพาน สร้างสะพานเพื่อที่จะไปที่ซูซูกุกิ ซูซูกิ ซูซูกิ คือโมไซเชียซูซูกิ อ่าว่าไงครับคุณมิโกะ ไปสร้างสะพานต่อดีกว่าเรา ขอใช้อุปกรณ์น้อยๆอย่าใช้อุปกรณ์เยอะได้ไหมขี้เกียจหา อืม โอเค แล้วจะสร้างยังไงอ่ะ เอ่อ หาตั้งนานแหมหาตั้งนานกว่าจะหาเจอนี่อยู่นี่ โอ้พระเจ้าเราต้องไปสร้างตรงไหนอะ ตรงนี้ วางตรงนี้เลยได้ไหม วางตรงนี้เลยแล้วกัน โอ้โห ต้องการไม้ไผ่ไม้ไผ่ไปหาตรงนู้นได้ ตีก่อนแล้วกันครึ่งหนึ่ง เสร็จยังเสร็จยังเสร็จแล้วนี่ อ้าวบัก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  เออแล้วไงต่อ อ่าสร้างเสร็จแล้วไงต่อ แล้วมัน อ๋อ แอดออกแอดไปหมดเลยเหรอโอ้โหต้องไปตัดตัดไม้มาใส่ใช่ไหม งั้นก็ต้อง ไม่สเปียร์ ข้าหายไป ไม่เจ้าถึงโผล่มาตอนนี้ล่ะ รอกูแป๊บหนึ่ง กูตัดเอาสเปียร์ก่อน เจอเป้าหมายที่เราล่าแล้ว อย่าพึ่งไปไหนนะ หายไปไหนแล้วนะ อันไง เจ้ากวาง ทำไมเจ้าไม่ตายล่ะเจ้ากวาง หายไปไหน จะหายไปไหนเจ้ากวาง จะหนีเหรอ แกคิดผิดแล้วแกจะหนีจากข้านะ ทำไมวิ่งแปลกๆวะนะ ฉันไม่ให้นายหนีหรอกนะ โอ้ไกลเกิน ไกลเกินโดนไหม อุ้ยโดนด้วยแฮะ เจ้ากวาง จะไปไหน โอ้โหสามดอกไม่ตาย วิ่งทันเว้ยวิ่งทันเว้ยเฮ้อเฮ้อ ขอขึ้น ขอขึ้น เอื้อ เอื้อนี่กูจะตาย โอ้โห วิ่งตามมาตั้งนาน ในหนังไหมอุ้ยได้สิบเอ็ดอันเลยเหรอ ไม่มีหนังเหรอ มาแย่จังไม่มีหนังอ่ะ เอ๊ะตรงนี้ ตรงนี้คือที่ไหนอ่ะ ศาลเจ้าเหรอ น่าจะศาลเจ้าเหรอ เรากลับไปทำงานของเราดีกว่า เพิ่มเอ่อเพิ่มไม้ สี่สิบแล้วเราขาดแค่ไม้ ขาดท่อนไม้ อีกไม่กี่อัน ไม้ลม น่าจะ พออยู่มั้ง ใช่ไหม ขอให้พอเถอะ เออ แล้วสร้างสร้างไง เดี๋ยว ต้องหาคนมาสร้างนี่เหรอ เอ่อคนนี้แค่คนเดียวเหรอ ตอนนี้มันรอแค่คนมาโอเคสำหรับ part นี้ก็ <coughs> เพียงพอแค่ข้อนี้ก่อนเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าครับผม เจอกันจ้า